เจ้าดินสิลืมเจ้ากับเปิดโลกนี้ ให้ ละลาย เมีย เจ้าผู้สนโลกหลากหลายแท้ แม้จะเป็นเจ้าพ่อเอง เสียงปรบมือกันแล้วกันครับสวดๆครับพี่น้องนะครับเสียงปรบมือให้เจ้าของจักโบกนะครับผม ลืมพูดซิปโอเคนะครับเดี๋ยวจัดให้กันแล้วกันนะครับ ของแท้บ่
โอ้ผู้พันเพิ่นเปลี่ยนชุด
ของแท้ ก็มาลองว่าจะไหนเฮ้อ ข้าเศร้าบาทนี่พ่อแม่สิได้ท่อนเดียวซะบ่ เว้ยก็400ฮะลองจบเพลงครับเพลงนี้ ได้ครับผมได้แน่นอนเดี๋ยวจัดให้กันแล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับคุณพี่ด้วยกันแล้วกันนะครับผ่านพ้นไปสลับรอบพวกงานเพลงนะครับ ยังก่อน ต้องลองสันบอโอเคครับเดี๋ยวจัดให้นะครับคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวก่อนนะครับตามเงินได้มื้อนี้ถือว่า ขอบคุณครับผม ว่าบางหาบ่อยากนอนสันบอ โอ้ยเนาะ สุดยอดสุดยอดมื้อนี้นะครับมื้อนี้ผ่านมาเบิ่งกันหนังเอาหลดเนี่ย ลูกหลานก็จะแม่นหลาย ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณความหักความแพงขอบคุณสลับรางวัลน้ำใสด้านหน้าเวทีกันแล้วกันนะครับขอเสียงคนยังบ่ทันเมาหน่อยครับผม ขอเสียงคนมักมวนหน่อยแล้ว ขนาดขอหน่อยเดียวได้นี่ เอียงก่อน เงินสิเบิดก่อน อาดหัวกระได20 บาทหนึ่งแหม่คือสิเบิดไว้แท้ โอ้ยเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวจัดให้กันแล้วกันนะครับ ว่าจะไหนคุณพี่ เดี๋ยวเอาตังค์ซะก่อนกันแล้วกันนะครับสวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยกันแล้วกันนะครับ ฝากแฟนเพจนะครับ Facebook ด้วยกันแล้วกันนะครับซิงซูซาสตาร์โชว์เด้อผู้ใดนอนอยู่เพื่อนกับเบิ้งได้ครับมื้อนี้ซิงซูซานะครับ อีหยังก็คุณพี่ เครื่องซาด เอามาซื้อเพลงบ่ คือไปหนาเต็กแถวบัดที่นี่ได้ของแท้ก่อยของกระแกะเด้ เฮ้ยเนาะ คันบ่ได้เพลงนี้ก็เอาเพลงใหม่ก็ได้ครับผม ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบสวยๆด้วยกันแล้วกัน สาวเทา โอ้ยแนมลงไปว่าเห็นเทาจะคนได้อยู่นี่ มีแต่ผู้สาวสำน้อยต้องอยู่นี่เนาะขอบคุณดอกกุหลาบสวยๆเดี๋ยวเอาเงินมาสักก่อน ไปจัดให้ อย่าดึงเด้อกันพี่ ตกลงไปนี่มันพี่พุทธอ้ำเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวในรอบนี้สลับสับเปลี่ยนก่อนกันแล้วกันนะครับสลับวงงานเพลงนะครับเพราะว่าสิเป็นของทงของแท้เดี๋ยวจัดให้แน่นอนครับวันนี้นะครับขอบคุณหลายๆสลับวงงานเพลงที่สั่งจองขึ้นมาเดี๋ยวสลับหัวซิปเดี๋ยวให้หมอกิฟลองสู่ฟังนะครับเดี๋ยวสลับสับเปลี่ยนก่อนกันแล้วกันครับ ขออนุญาตลุกไปเขาน้ำซะก่อน ห่อนปานไก่เขาน้ำปานไก่เอาโลด เฮียแตกเฮียแตน อาพัดตองและตาทองโบราณผู้รี ดังมามี น้องเราพี่ที่พูดยอดรู้ สาวเสียเมืองมันน้ำตาไหลลงแก้มย้อยย้อยวอนปู่อยากดังดนช่วยให้อาอวย หัวใจ คืนมา คุณเอฟสราสวัสดีพี่น้อง เสียงกระบอก จากพรบนดาวไรโซ อาเทสองแสงดวง แต่ ตัว ที่เคยสัญญา สัญญา ที่ครา นักไปแล้วจะมา อยากยินเสียงเรียกของ ข้า เด็ดบัตร สั่ง เสือ ให้เธอช่วยความรักเธอยิ่งยาว ใจเด้อความรักมาลดตา ตอนผู้บา รัก ดาว ความจำที่บอกสัญญา และดอกอาครบรอบ1 ปี ไอ้เอ้ยสั่งพิธี สายลมพีเรามีเฝ้ารอ เมีย พอยังปล่อยลูกการหาว่าจากในทางในทุกเรื่องอายุสอบที่ได้ทุกคนใจไอ้ได้ทำรองต้อง มาบอกว่าเราไม่ต้องเป็นบ่อยแต่ไม่มีออกต้องหัวใจ อยู่ในที่เรา ตอนนี้เราย่านกับมาลัง แม่ฮักหน่อยเค้กค่ะ มีการพร้อมเพลงให้พร้อม สู้สู้บักลาโอ้ เพราะพี่ใหญ่จะเกียรติ ขอน้ำมือกอกหน่อยนะ หอดเป็นห้องย้ำตกทำเกินน้องอีขึ้นสะเทือนก็จะเจ็บอยากหักให้น้อง ไว้ผู้บ่าวไอ้ยังยังตัวน้องมารอมาลองน้องพอจะต่อตาลองมาลอง เสียงดังปังดังปังดังปังแต่ละวันที่มันบ่ว่าคนเป็น เสร็จแล้วที่มันบ่ว่าคนเป็นสนะผมจะไปแต่พอจะได้ยังสักเพื่อการที่ใส่ตั้งใจแต่ก็ต้องนะ ที่ใส่ดอกพวกเราบอกเปิดเพราะกันเรื่องบอกยาวสอบ เห็นบอกอีแสนสองหนึ่งไป อย่าผูกหัวใจใส่บักไฟลอยไปนักลง ลมลมลมในบ้านฟ้า จม ลอยลอยไปโตใจน้องเองลงสาเดียวเดียวจะมีน้องไทย ว่าสองเธอ จ้า โอ้โห สายสวยหวยนอ เอ็ดยอมสุดกับเด็ก ใจสะเทือนพอมีบอก ลงทุกเอ็ด ให้ยอมความใจกันครับพี่น้องกับเวที